สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกากับกิ๊กแล้วก็
Tyler in Thailand.
วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่กิ๊กกับไทเลอร์จะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบเอ็ด โมงตอนเช้านะคะ เราจะต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว และเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งๆนอนๆนะคะ หาที่นั่งชิลเพราะว่า flight ที่จะกลับอีสานของเราเนี่ยตอนห้าโมงเย็นนะคะ ก็เหลือเวลาอีกเยอะเลย เดี๋ยวไทเลอร์จะไปกินพิซซ่าใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค
กินพิซซ่าทุกวัน
กินพิซซ่าทุกวัน <laughs> จริง กินพิซซ่าทุกวันจริง ๆ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนไปทานพิซซ่ากับพวกเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปเช็คเอาท์กันก่อนเนาะ
น้องพิซซ่ากี่ปีครับ กี่ปี
ทำงานที่พิซซ่าอีบีเหรอ
อ่ากี่ปีครับผม อ่าหนึ่งปีสองปีสามปี
อ๋อ กี่ปีอ๋อตอนนี้สี่ปีแล้ว
สี่ปีอ๋อ
กี่ปี
ไม่ใช่พูดพูดไทยได้แต่
อ่า
เก่งนิดหน่อยนิดหน่อย
เข้าใจเข้าใจ
ชอบกินพิซซ่าไหม
ชอบกินอยู่นะ
อ๋อชอบกิน
ฮาวายอันชอบอยู่
อ๋อ
นี่นะอีเวน
เตาพิซซ่า พิซซ่า คุณอ่าคุณชอบพิซซ่าอะไร
ฮาวายอันครับ
ฮาวายอันคนไทยชอบชอบกินอ่าฮาวายอันใช่ไหม
ส่วนมากชอบกินฮาวายอัน
ฝรั่งชอบอย่างฝรั่งชอบอะไร
ฝรั่งนี่ชอบปาปโรนีเนี่ย
อืม
ปาปโรนีส่วนมาก
This look good. It's so much food. And I still have pork chop coming, so we might have to take this to go.
<laughs> I'm pretty sure I can eat it.
Are you ready to try it?
Yeah. Ooh, look at that. Mm.
Beautiful.
It is very beautiful. Not bad.
Hot.
Huh. It's good. The crust is uh okay. I thought the crust was gonna be a little bit more flavorful because they make their dough, but it's not bad. But yeah, cheese, sauce, everything's pretty good. Just tastes like a casual American Italian pizza. Like a New York style pizza. You ready?
Mm-hmm.
Which one are you gonna go for? Are you gonna go for a meat lover?
Yeah, because you went for the Hawaiian, so I'm gonna try this.
Oh. Mm-hmm. They definitely make their own sausage for sure and cut their own ham.
Yeah, impressive, huh?
Mm. Ooh, Napoli style.
First bite to the sausage. I don't know how we're gonna finish this. <laughs>
Ooh, that's a big bite. <laughs> Oh, uh, oh, go, go.
ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ
We're here.
สวัสดีจ้าขอนแก่น
สวัสดีเจ้าขอนแก่น
ตอนนี้เราถึงขอนแก่นแล้วนะคะทุกคนถึงโรงแรมแล้วด้วย โรงแรมของเราวันนี้จองมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อยากลองนอนแบบนี้ดูบ้างนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรก็คือจองมาแบบนี้ เพราะว่าไม่เคยนอนเตียงสองชั้นนะคะ น่ารักดีค่ะ เขยอีสานมาร้านสเต็กนะคะทุกคน
That's super good. Like super, super good. And spicy. Let's go. Hey. Ah.
Just check it round. He likes your jeans.
Oh, he likes my jacket? สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคน วันนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็ตื่นมาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
Mm-hmm.
กำลังจะตรวจโควิดนะคะทุกคน
Mm.
เอาทำไมไทเลอร์ไม่เลิกไหว้สักที Why What are you doing?
Oh, nothing.
หนวดไหม ไม่รู้คิดอะไร
Mm.
วันนี้อยากเปลี่ยนสไตล์หนวดใช่ไหม วันนี้เนี่ยกิ๊กกับไทเลอร์ก็จะกลับบึงกาฬนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาถึงดึกเราก็เลยเช่าห้องนอนที่ขอนแก่นหนึ่งคืน
Mm-hmm.
แต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้พ่อกิ๊กจะมารับนะคะ ก่อนที่เราจะกลับเราก็ต้อง make sure ก่อนว่าเราไม่มีโควิดนะคะทุกคน ไม่อยากเอาโควิดไปฝากที่บ้านเนาะเดี๋ยวเรามาตรวจโควิดกันค่ะ
So you take the test, then take this water, fill this thing up. You take your little poker, stir it around in there, close the top, and then you then you take this thing and pour it in. Just a little bit, it's not that much. Makes it look like it fills it up halfway. Okay, okay, poke it out.
Let's go. And the other side too?
Yeah, just to be sure, because we're doing it ourselves.
Oh.
Yeah, if you're doing it right, you feel like coughing.
Seven, eight, nine, ten. And then you. Does it say to shake it up? No. And, and then um, you put your Then you don't have anything. Ooh, I mean, I can see a little line on the negative area. Looking good. We still have to wait fifteen minutes though. It's okay. Did you spin it? Yeah. One more. Bye. Ten times. One, two, three, four, five, six. Okay. I did twelve. Zoom in. You see it?
ตอนนี้ผลตรวจก็ออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็น negative ทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็เป็นผลตรวจที่เราตรวจเองนะคะ ทุกคน ก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะคะ ก็ยังจะต้องระมัดระวังต่อไปนะคะ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะออกไปเช็คเอาท์เตรียมตัวกลับบึงกาฬแล้วนะคะ ทุกคน ทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะกลับไปกรุงเทพแล้วก็จะบินแล้วนะคะ เรายังมีอะไรอีกหลายอย่างมานำเสนอให้ทุกคนดูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ